ดอก วุ่นวายซะเหลือเกิน ดูผู้บ่าวเติมน้ำมันนะ เด็กปั๊ม โอ้ น้ำมันเต็มไหมอ่ะ ตั้งไม่ได้ โอ้ย เลิกงานมา ผมค่ะ เริ่มจะแก่กัน คู่กับผัวไปแล้วในทุกวันนี้ พี่น้อง รถมันไม่ติดพี่น้องไอ้รถไป
Kjørt litt opp, da.
ขี่กลับ
Bilen din.
เขาบอกว่าอย่าหัวเราะ อย่าแบบว่าอย่านั่นเขาค่ะ อย่านั่นรถเขา
Vær litt stille. Se åssen bilen går. Se at det er klart der.
เยอะ
Nå må jeg kjøre igjen, da.
รีบเดี๋ยวมันจะรถมันจะจอดพี่น้อง รถมันจะ
Håper ikke jeg må stoppe her nå.
ไม่ใช่ว่าไม่จอด
Nei,
ขอโทษ
heldigvis.
เอาไปไปไป ยังว่าจอดอยู่กลางทางดูเครื่องมันแบบว่ามันไม่ค่อยดีแล้วไง ไม่ค่อยได้ใช้ ไฟอยู่ต้องรีบกลับกะทันหันเติมน้ำมันแล้วเนี่ย ไปต่อไม่ได้ว่าจะไปห้างตอนแรกน่ะ แต่สภาพรถแบบมัน แล้วตบไฟแล้วพังไปเลยเรื่องจริงนะ แบบว่าไฟมันไม่มาน่ะนะ เหมือนกับทีวีน่ะนะ เออ วันรถเขาจะไปนี่ แต่ก็รักอยู่รถคันนี้ก็ให้อะไรเยอะแยะมากมาย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยดูฟังเสียงพี่น้อง มันจะถึงบ้านเขาไหม ที่ต้นหัวเนี่ย เออเนาะ เนี่ยจะหัวก่อน โอเค ต้องไปเปลี่ยนรถมาใหม่ค่ะพี่น้อง ต้องไปเปลี่ยนรถคันใหม่มา เพราะมันไปไม่ไกลได้ เพราะว่ารถมันดังกึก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 พุ่นอ่ะ เดี๋ยวมันจะไปหยุดอยู่กลางห้างกลางทางแบบเนี้ย วุ่นวายอีกใช่ไหม
Håper jeg får rygget ryggen i natt, at det ikke blir slik som sist.
เพิ่นว่า เพิ่นน่ะเขาบอกว่า ขอให้มันไม่เข้าอันไปที่จอดรถได้นะ ก่อนที่มันจะดับลงอะ <laughs> รถก็ได้ รถกับคน
Faen meg, stå over veien da.
เขาจะ
Gå da. Gå da. Fort deg da, for faen.
รถมันจะดับ จอดไม่ได้ ถึงอยู่ถึงบ้านอยู่อ่ะเนาะ ดู
Måste ta en gång igjen, altså. Kvelden kommer ikke uten å
โอเคโอ้กัน ไปเอาวนมาเสียสมอน เฮ้ยเดี๋ยว เร็วเร็วยาวยาว เอ้ยเดี๋ยวเราไป ได้อยู่ได้อยู่เอ้ยเดี๋ยว โอ้ยไม่ได้ตั้งใจหัวเราะ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยเนาะเอาเข้าโรงจอดรถอย่าเพิ่งดับก่อนเอาเข้าโรงเขาก่อน ขอโทษไม่ตั้งใจจะหัวเราะหรอก แต่ว่ามันถึงเวลาเนาะ จะขายก็รีบขาย อย่ารอให้ถึงปีหน้า ของอื่นนั้นขึ้นราคาแต่รถนี่ลดลงลดลงเนาะ แต่ไม่เป็นไรเราก็ใช้คุ้มค่านะถึงรถจะลงไหน ไปคิดอะไรมาก ของอื่นนั้นขึ้นราคา